สวัสดีครับวันนี้ช่างพาซ่อมจะ พามาดูการซ่อมเครื่องซักผ้าครับวันนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า SAMSUNGครับ อาการก็คือ เปิดติดแต่น้ำไม่เข้าเครื่องครับเดี๋ยวเราจะ เสียบปลั๊กให้ดูว่า มันเป็นลักษณะไหนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิด power ปั๊บมาขึ้นแล้วแล้วก็กดสตาร์ทเลย ปั๊บเนี่ย เครื่องก็จะชั่งน้ำหนักผ้านะครับ ตอนนี้มอเตอร์หมุนแล้วนะข้างข้างในนะหมุนเช็คน้ำหนักผ้าว่า ผ้าเยอะไหมหรือยังไงเนี่ยนะ ผ้ามากผ้าน้อยนะ แล้วก็จะเรียกน้ำให้ ตรงตามน้ำหนักผ้านะ ก็จะวิ่งอยู่นะตอนนี้ ระดับน้ำมันไม่มีผ้าก็ระดับหนึ่งนะเนี่ยครับ เลขหนึ่งก็ขึ้นมาแล้วปกติถ้า ตัวนี้ขึ้นตัวเลขแล้วก็จะน้ำก็จะเข้าเครื่องเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีเสียงน้ำเลยเนี่ย แล้วดูน้ำก่อนว่าน้ำน้ำมันมาไหมเนี่ย เพราะว่าเราก็ อ๋อน้ำมา เนี่ย อ่าแต่ไม่ยอมเข้าเครื่องครับเห็นไหมครับเนี่ย ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเลยครับอ่าเนี่ย ก็แสดงว่าปัญหาอาจจะเกิดที่วาล์วน้ำหรือที่บอร์ดนะเดี๋ยวเราจะเช็คดูอีกทีอ่าก็ปิดเครื่องก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเช็คระบบอื่นคือมีปัญหาตัวเดียวไหมอ่า โดยการเราก็เปิดระบบปั่นแห้งครับดูซิว่าเครื่อง อ่าทำงานไหมอ่า ปั่นแห้งใช่ไหมเนี่ยก็กด เนี่ย อ่า ถ้าจะกดปั่นแห้งก็ต้อง กดเวลาซักให้มันหายก่อนครับเนี่ย อ่าเนี่ย อ่านี่ล้างตัวล้างก็กดให้ ให้ไฟตัวนี้หายนะครับอ่าเนี่ยให้เหลือแต่เฉพาะไอตัว ปั่นแห้งนะครับ ทีนี้ก็กดปั่นแห้งก็กดสตาร์ทเลย เครื่องก็จะปั่นแห้งนะครับ ดูซิว่าระบบปั่นแห้งใช้ได้ไหม แสดงว่ามอเตอร์เริ่มหมุนแล้วตอนนี้ เริ่มปั่นแห้งแล้วเนี่ยเริ่มอ่า หมุนแล้วก็แสดงว่าระบบเซ็นเซอร์ ก็ปกตินะ คือเช็คตัวนี้ก็จะรู้ว่าเซ็นเซอร์ต่างๆนี่ปกติไหมนะครับถ้าเซ็นเซอร์มีปัญหาก็ เครื่องก็จะ ขึ้นโค้ด error ต่างๆให้เราเห็นนะแต่ตัวนี้ ก็แสดงว่า ทุกอย่างปกติหมดยกเว้นน้ำไม่เข้าอย่างเดียวครับแล้วเราจะ มาเช็คดูว่าที่น้ำไม่เข้ามันจะเกิดสาเหตุจากตัวไหนครับเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะ อ่า ปิดเครื่อง เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อนนะเดี๋ยวปิดน้ำก่อน ถ้าหมุนออกน้ำจะพุ่งออกนะครับ หมุนออกได้เลย ทีนี้ก็จะมีน็อตอยู่ ทั้งหมดหกตัวครับ ด้านหลังตัวนี้ฮะนี่ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม อ่า สี่ห้าหก หกตัวนี้ครับแล้วก็เอาออกเลยครับทีนี้ ได้นะครับ นี่เราก็จะมองเห็นตัววาล์วน้ำ เนี่ย เนี่ย ตัววาล์วน้ำจะมีสองตัวอ่าจะมีอ่าตัว น้ำซักก็คือตัว อยู่ขวามือ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่ามันจะเสียไหมถ้าเสียก็จะเป็นตัวน้ำเข้าคือตัวนี้ครับ เนี่ยตัวทำงานตัวแรกฮะตัวนี้ตัวที่สองจะส่วนมากจะไม่ค่อยเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาวัดดูก่อนก็ได้ครับนี่ ถ้าเรามีมิเตอร์นะครับ มีมิเตอร์นี่ไม่ยากครับเนี่ย เราก็ตั้งโอห์ม อาจจะอ่าเอา เราตั้งที่คูณหนึ่งนะคูณหนึ่งก็วัดวัดโอห์มธรรมดาเพราะว่ามันเป็นขดลวดนะ เนี่ย ไม่ขึ้นใช่ไหมครับเราก็ตั้งขึ้นมาสูงสูงนี้ เนี่ย นี่ไม่ขึ้นเนี่ย นี่ก็แสดงว่าขาดนะครับ แต่ ถ้าเราไม่มีมิเตอร์ล่ะ คือที่ไม่เป็นช่างนะคือช่างอ่าประจำบ้านอย่างนี้ครับ เราจะรู้ได้ไงว่า ใช้อ่าตัว วาล์วน้ำนี่เสียหรือไม่เสียแล้วก็ถ้ามีหลอดไฟนะนี่ผมจะให้ดูว่า จะทำทีละขั้นตอนดูว่าเราต้องทำแบบไหนครับ อ่าแล้ว แล้วก็ใช้หลอดไฟนะครับ ใช้หลอดไฟแทนวาล์วน้ำนะเนี่ย อ่าคีบสายให้มันโดนสายนะครับเนี่ย อ่าเนี่ย ทีนี้เราก็เปิดเครื่องเลย เปิดเครื่องแล้วก็กดสตาร์ท เนี่ย กดสตาร์ทแล้วตอนนี้มันก็กำลังเช็คค่าอยู่ครับ อันนี้คือถ้าเราไม่มีมิเตอร์นะ ลักษณะแบบนี้คือวิธีเช็คว่า ตัวนี้เสียไหม แต่ถ้ามีมิเตอร์นี่ไม่มีปัญหา แล้วจะรู้ด้วยว่าบอร์ดเสียไหม เพราะว่า ลักษณะนี้คือจะเป็นสองอย่างก็คือ ตัววาล์วน้ำเสียหรือตัว บอร์ดเสียนะ มาดูว่ามันจะตัวไหนเสียนะ เกิดบอร์ดเสียแล้วไปซื้อวาล์วมาใส่นี่ก็ เสียดายตังค์นะ ดูว่าไฟจะมาไหมนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟติดแล้วเห็นไหมครับไฟสว่างเนี่ย เนี่ย ไฟสว่างก็แปลว่า ไฟมา บอร์ดไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้นี่ครับบอร์ดไม่มีปัญหา แต่ที่เสียก็ คือตัววาล์วน้ำ อันนี้คือเช็ค อ่า นี่คือ วิธีทดลองอีกตัวแบบหนึ่งและอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวฮะ ทำสอบอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเราก็ เดี๋ยวถอดปลั๊กแล้ว แล้วก็เอาย้ายตัวนี้ฮะ มาใส่ด้านนี้ฮะ เนี่ย ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ตัวนี้มาใส่นะ สายไม่ถึง เอาใส่ไว้แบบนี้ครับ คือเอาจาก สายไฟจากฝั่งนี้เอามาใส่ตัวนี้ แล้วก็เปิดเครื่องดูครับ นี่ก็กดเหมือนเดิมครับ เอากดทำงานเหมือนเดิมตอนนี้คือทำงานแล้ว เนี่ยเราก็จับดูนะฮะ เนี่ย มันจะสั่นนะเนี่ยมันจะสั่นเกิดการสั่นสะเทือนนะตัวนี้เนี่ย หมายถึงว่าตัววาล์วตัว วาล์วน้ำตัวนี้ทำงานแล้วเนี่ยครับมันสั่นนะเนี่ย เนี่ยมันจะสั่นใช่ไหมครับเนี่ย ก็แสดงว่า ตัวนี้เสียแน่นอน วิธีเช็คง่ายๆนะครับ แต่ตัวนี้เสียเราก็สามารถเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ได้ครับ แล้วก็เอาออกเลยครับ เนี่ย แล้วก็แกะออกนั่นเนี่ย ใช้ไขควงแบนเนี่ยตัวนี้ เนี่ย ดันขึ้นเลยครับ นี่ครับ นี่ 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 ดูลักษณะนี้มันแตกมากเลยไหมครับ เราก็มองเห็นว่ามันแตก พอตัวใหม่มาก็ เอาลงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ เอาเข้าไปก็ดันให้สุดก็แค่นั้นนะ นี่ก็จะใส่เข้าไป ต่อเข้าไปเลย หรือจะซื้อตัวใหม่ทั้งชุดก็ได้ครับเขาก็มีขายเหมือนกัน อ่าเฉพาะ ตัวขดลวดก็มีขายเหมือนกันอีกทีหนึ่งครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะ ซื้อแบบไหนครับ นะ โอเคทีนี้ก็จะเปิด เครื่องทดลองแล้ว อ่าโอเคน้ำเข้าแล้วไหมครับ เนี่ย น้ำเข้าแล้ว เนี่ย ก็แสดงว่า เปลี่ยนใช้ได้เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็จะ นี่ ก็โอเคเดี๋ยวก็ให้ทำงานเสร็จ นี่น้ำเข้าแล้วพอดีผมปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดฮะเนี่ยเห็นไหมครับ ก่อนจะส่งลูกค้าเราก็ทำความสะอาดเนี่ย เนี่ยก็จะล้างให้ใหม่เลยฮะแถวนี้ฮะ แล้วก็ตัววาล์วน้ำเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับตัวนี้ใช้ในการทดลองดูเฉยๆนะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้า แล้วก็ ทำความสะอาดให้สวยงามครับเนี่ยโอเคครับหลังจากทำความสะอาดก็ อ่าสะอาดเรียบร้อยก็เตรียมส่งลูกค้าได้นะ สรุปตัวเสียก็คือ ตัววาล์วน้ำเข้าฮะ เสียครับต้องเปลี่ยนใหม่ครับก็ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ชม ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรา กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ